คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนารายณ์บรรทมสินธุ์หรือวิษณุอนันตศายิน-ปัทมนาภะโดยการใช้กรณีศึกษาทับหลัง ที่พบที่ปราสาทกู่สวนแตงจังหวัดบุรีรัมย์เราจะมาดูกันว่าการแกะสลักทับหลังชิ้นนี้เนี่ยมีการจัดองค์ประกอบภาพเป็นยังไงมีตำนานความเชื่อประติมานวิทยาที่แฝงไว้ในรูปแกะสลักชิ้นนี้อย่างไร ไปพบกันเลยครับ ทับหลังเนี่ยเป็น แท่งหินทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยจะอยู่เหนือกรอบประตูตอนบน มีหน้าที่คล้ายคลึงในการ ช่วยในการถ่ายน้ำหนักโครงสร้างลงสู่ กรอบประตูด้านข้าง ทับหลังเนี่ยจะแบ่งได้อยู่2แบบนะครับก็คือทับหลังจริงซึ่งทำหน้าที่รับน้ำหนักโครงสร้างอาคารแล้วก็ทับหลังที่ประดับ ซึ่งทับหลังที่ประดับเนี่ยมักทำขึ้นเพื่อใช้ตกแต่งอาคารโดยจะมีการแกะสลักเรื่องราวต่างๆตามความเชื่อทางศาสนาลวดลายของทับหลังเนี่ยก็จะสามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดอายุของตัวศาสนสถานได้ด้วยนะครับ เรามาดูการจัดองค์ประกอบของภาพทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ปราสาทกู่สวนแตงกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร จะลากเส้นตรงกึ่งกลางการแบ่งทับหลังให้เห็นนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพในการจัดองค์ประกอบของภาพนี้ได้อย่างชัดเจนขึ้นจะพบว่าช่างขอมโบราณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการจัดองค์ประกอบในการแกะสลักได้เป็นอย่างดี องค์พระนารายณ์เนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณตรงกึ่งกลางของภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและเป็นศูนย์กลาง ของทับหลังชิ้นนี้บริเวณตัวพญาอนันตนาคราชเนี่ยช่างขอมโบราณจะ ทำให้เป็นบัลลังก์หรือแท่นบรรทม ของพระนารายณ์จะช่วยเสริมให้องค์พระนารายณ์เนี่ยมีความสูงอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของภาพอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่พื้นที่ทางด้าน ซ้ายมือ จะเป็นเศียรของพญาอนันตนาคราช ในขณะที่พื้นที่ทางด้านขวาเราจะพบว่า ช่างขอมเนี่ย ได้มีการแกะสลักเป็นรูป สตรีสองท่าน วางอยู่บริเวณปลายพระบาทของพระนารายณ์ รูปแบบการจัดองค์ประกอบแบบนี้เนี่ย เป็นการจัดองค์ประกอบแบบอสมมาตรซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสมดุลแบบไม่เท่ากัน ในขณะที่ด้านบน เราจะเห็นว่าตรงเส้นกึ่งกลางเนี่ย บนสุดจะเป็นรูปพระพรหมแล้วก็จะมีรูปบุคคลทางซ้ายและบุคคลทางขวาแสดงให้เห็นถึงการจัดระเบียบให้มีความสมดุลแบบเท่ากัน จะเห็นได้ว่าทับหลังชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีการจัดองค์ประกอบของภาพโดยใช้รูปแบบของ หลักการสมดุลแบบไม่เท่ากันและสมดุลแบบเท่ากันมาประกอบ ทำให้ตัวทับหลังเนี่ย มีความโดดเด่น และก็น่าสนใจขึ้น ในส่วนการตีความประติมานวิทยาเกี่ยวกับทับหลังชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นตอนสร้างโลกตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู วิษณุก็คือองค์พระนารายณ์ อนันตสายินก็คือองค์พระนารายณ์เนี่ยทรงบรรทมเหนือพญาอนันตนาคราช ปัทมนาภะเนี่ยก็คือความหมายก็คือ ดอกบัวที่โผล่ออกมาบริเวณสะดือของพระนารายณ์ บนดอกบัวนั้นเนี่ยก็จะมีพระพรหมเกิดขึ้นทำหน้าที่สร้างโลก ซึ่งคติความเชื่อของชาวฮินดูเนี่ยจะเชื่อว่าการบรรทมในแต่ละครั้งของพระนารายณ์เนี่ยจะสัมพันธ์เกี่ยวกับยุคเวลาในแต่ละกัป ในแต่ละกัปเนี่ยก็จะเท่ากับ 4,320 ล้านปี พระพรหมจะทำหน้าที่ในการสร้างโลกจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการการสร้างจักรวาลจนถึงจุดสิ้นสุดก็คือจักรวาลถูกทำลาย ระยะเวลาในการสร้างโลกของพระพรหมเนี่ยก็จะเท่ากับ1คืนของพระพรหมซึ่งก็เท่ากับ1กัป ระหว่างการสร้างโลกของพระพรหมเนี่ยจะพบว่าพระหัตถ์ซ้ายของพระนารายณ์จะยกขึ้น จะมีอสูรสองตนเกิดขึ้น ก็คืออสูรมัทุกับอสูรไกตกะ ซึ่งอสูรทั้งสองเนี่ยจะตรงเข้าไปทำร้ายพระพรหมซึ่งต่อมาพระนารายณ์ก็ได้กำจัดอสูรนั้น เพื่อให้พระพรหมได้สร้างโลกต่อจนเสร็จสมบูรณ์ รูปแบบนี้เนี่ยก็จะมาจากคติความเชื่อตามคัมภีร์มารกันเทยปุราณะ ในขณะที่ทางด้านปลายพระบาทก็จะพบว่ามีภาพแกะสลักสตรีอยู่สองท่าน ท่านที่หนึ่งก็คือ พระลักษมีซึ่งเป็นชายาของพระนารายณ์แล้วก็พระภูมิเทวีก็จะประทับอยู่บริเวณปลายพระบาท ซึ่งรูปแบบการแกะสลักทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยก็ได้รับความนิยมในการแกะสลักของช่างขอมเป็นจำนวนมาก ที่ปราสาทกู่สวนแตงแห่งนี้เนี่ยถือเป็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ยังคงมีรูปแบบที่มีความสมบูรณ์ที่จะสามารถศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับประติมานวิทยา คติความเชื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งลวดลายรูปแบบศิลปกรรมได้เป็นอย่างดี ถ้าใครสนใจที่อยากจะเห็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นนี้ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ก็จะจัดแสดงอยู่ในห้องศิลปะวัตถุเกี่ยวกับขอมโบราณ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ